ราคาเป้าสิบเอ็ดห้าสองไม่เปลี่ยนปะ ราคา
ไม่ไม่ขอไม่ต้องเปลี่ยน
กลยุทธ์
ผมไม่แน่ใจผมดูแล้วคือเหมือนเขาเขาคุยกัน เพราะว่าอย่าง คุณมิ้งอ่ะ เมื่อก่อนมิ้งอ่ะเข้าใจว่าเป็นกลุ่ม sector เป็นกลุ่มโรงแรม มาธุรกิจอาหารมันจะเติบโต ก็เลยกลายเขาซื้อขายกันได้ขยายกลุ่ม เขาคุยกันเพราะว่ามันจะไปมันมันตัวเลขมันจะไปโผล่ช่วงสักสองสาม สัดส่วนรายได้มาเออเฮ้ยเราเริ่มเปลี่ยนเพราะที่เปลี่ยนมันมันไม่แน่ใจไงบางทีโผล่ไตรมาสหนึ่งสอง ไตรมาสสองยังอยู่ไหมเออไตรมาสสามอยู่ไหมไตรมาสสี่อยู่ไหมเนี่ยพอสองปีแล้วเฮ้ยมันมันเปลี่ยนแน่แล้วนี่ปีสองปีแล้วมันก็เลยก็แบบโอเค ใช่ ก็เมื่อก่อนที่ที่บริษัทแรก ของมิ้ง บริษัทแรกเมื่อก่อนของที่มันเปิด เป็นเป็นโรงแรมที่ไม่ใช่ ยูเซ็นเตอร์ก็ได้ ที่ตอนแรกที่ตอนแรกเป็นเป็นเป็นอสังหาแต่อยู่ดีก็เปลี่ยนไปทำอสังหา เออเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบธุรกิจเดิมทิ้งไปเลยเป็นเปลี่ยนเป็นธุรกิจใหม่แล้วก็ยังเปลี่ยนได้ ก็ยังทำไปได้จบ
มันก็ยัง
ใช่ แต่แต่ว่าเมื่อก่อนแต่ว่าก่อนมีช่วงที่ต่าง
งั้นพูดกลับกันเซ็ตห้าสิบก็คือเอาหุ้นห้าสิบตัวมาเข้าแล้ว หุ้นห้าสิบตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกหกเดือน เขาไม่ได้ fix ว่า
สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTrade Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ตลาดในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกและลบอย่างชัดเจนเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตลาดอเมริกาเนี่ยประเด็นที่พูดกันเยอะในช่วงนี้ก็คือเรื่องของตัวการพยายามที่จะมีการควบรวมกิจการ หรือว่ามี activity ในการที่จะเสริมความแข็งแกร่ง มีการมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าซื้อ เช่น Oracle เข้าซื้อ TikTok เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเองถูกผลักดันด้วย sentiment ของการเก็งกำไรจากประเด็นต่างๆที่มันเข้ามา ซึ่งจะเป็นประเด็นของการเป็นหุ้นรายตัว มากกว่าที่จะเห็นภาพของการเคลื่อนไหวในรายอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปมองตรงนี้ก็คือมีอะไรบ้างที่มันมีประเด็นที่มีปัจจัยเข้ามานะครับ ในภาพของเอ่อตลาดต่างประเทศหรือ sentiment ของภาพใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูราคาปิดของตลาดกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เห็นว่าตลาดในฝั่งของ เอ่อตลาด วันนี้ในฝั่งของเอเชียก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เราเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยยุโรปเคลื่อนไหวแคบมากนะครับ แล้วก็มีปริมาณการซื้อขายที่ก็น่าจะน้อย ซึ่งของเราเองก็ถือว่ามีข้อดีข้อหนึ่งก็คือเมื่อวานเราลงไป เจ็ด จุดกับ แปด จุดเนี่ย แต่ว่า ปริมาณ volume การซื้อขายน้อยลงไปเยอะนะครับในขณะที่ในส่วนที่มันมีการซื้อสุทธิเข้ามาเริ่มกลายเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับอย่างไรก็ตามเราก็เห็นแล้วว่ารอบนี้นักลงทุนต่างชาติมาแบบมาผุโผล่คือมาแล้วไม่ได้มีความต่อเนื่องเราจะเห็นว่าต่างชาติมาต่อเนื่องจริงๆก็คือในอดีตเราจะเห็นการซื้อในระดับพันสองสามพันล้านเนี่ยต่อเนื่องกันซึ่งมันมักจะมีความยาวไปเลยเป็นสองสัปดาห์สามสัปดาห์เป็นเดือนเป็นต้นแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันบางมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ อาจจะยังไม่ได้เป็นการกลับมาซื้อสุทธิจริงจังก็ได้แต่ว่าการที่เราถูกขายด้วย volume ที่ไม่เยอะนะครับก็ทำให้โอกาสที่จะฟื้นตัวมีแต่ว่าก็ต้อง keep in mind หรือว่าจำไว้ในใจนิดนึงว่าการที่เราหลุดหนึ่งสองเก้าสองแล้วไม่สามารถที่จะกลับไปผ่าน next line ดังกล่าวได้เนี่ยมันทำให้ความโน้มเอียงของตลาดเนี่ยมันจะถูกแรงโน้มถ่วงดึงให้มันปรับตัวลดลงได้นะครับ โอเคครับเราลองมาดูภาพนี้กันต่อนะครับว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยในภาพของ ภาพใหญ่วันสัปดาห์นี้นะมีอะไรที่เราต้องติดตามหรือต้องมาดูในประเด็นไหนอย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือตลาดเองยังค่อนข้างจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องความไม่แน่นอนจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอยู่นะครับเราเห็นว่าตลาดเองเนี่ยไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับทั้งในยุโรปทั้งในอเมริกาเพราะฉะนั้นไอ้ความไม่แน่นอนของในเชิงนโยบายหรือว่า คะแนนเสียงของทั้งคู่ที่จะทำให้มีความเสี่ยงทั้งต่อการออกแคมเปญในการเลือกตั้งการโจมตีจีนหรืออะไรเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราต่อไปนะครับขณะเดียวกันก็คงจะทำให้ตัวด้าน ตัวของด้านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรวมทั้งในเรื่องของตัว ในเรื่องของตัว ค่าเงินนะครับมีโอกาสที่จะค่อนข้างผันผวนในช่วงเวลาตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ครับกลางสัปดาห์จะมีประเด็นสำคัญที่น่าจะต้องมาพูดถึงกันก็คือในเรื่องของตัว การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับซึ่ง การประชุมตลาดเที่ยวนี้เนี่ยตลาดก็คงจะมองเหมือนกันรอ อี ซี บี ว่าจะมีการพูดอะไรไหมที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับหรือว่ามีการเสริมความมั่นใจให้แก่นักลงทุนหรือเปล่าซึ่งจะเห็นว่าภาพของตลาดในระยะสั้นตรงนี้มันมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าก้ำกึ่งกันทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเรามาดูภาพของใน NASDAQ นะครับพอมันอยู่ในจุดที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าเอ๊ะตกลงเฟดจะพูดอะไรเพิ่มเติมมาไหมจะ hint เกี่ยวกับเรื่องซึ่งเราจะเห็นว่าเฟดเองเขาน่าจะพูดเรื่องภาพเศรษฐกิจที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าก็หลายครั้งก็จะมีการออกพูดถึงเชิงของการความพยายามในการที่จะใช้นโยบายการเงินที่มันผ่อนคลายมากๆออกมาช่วยเนี่ยทีเนี้ยตรงนี้ตลาดก็จะอยู่ในจุดที่มันก้ำกึ่งหมดเลยอย่างเช่นเราจะเห็นว่า NASDAQ ร้อยนะครับเอาเฉพาะร้อยตัวนะ ยืนอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับหลังจากลงมาวันก่อนแล้วดีดขึ้นมาก็ยังไต่ไปไต่มาก็ต้องลุ้นครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะยืนอยู่หรือว่าจะมีการจิ้มลงไปนะครับ เอ่อยูโร Stoxx หกร้อยเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาติดแถวโซนเส้นแนวต้านค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในหลายๆตลาดเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าอยู่ลูกผีลูกคนนะคือมันจะระหว่างดีกับชั่วดีกับเลวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งกันไปเลยนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าในธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็มีการใช้นโยบายการเงินที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นตารางสรุปคร่าวๆว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ยมีการใช้นโยบายการเงินแบบไหนบ้างผ่อนคลายยังไงตัวช่วยยังไงบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เพิ่มขึ้นมาอย่างเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็ทีนี้ต้องบอกว่าในภาพใหญ่เราคงจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือลบชัดเจนนะอเมริกาเองก็จะมีจุดที่ต้องระวังความเสี่ยงอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัว นโยบายหรือว่าไอ้ตัวของทางด้าน มาตรการเกี่ยวกับเรื่องการช่วยโควิดเพิ่มเติมนะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่ไม่สามารถได้ข้อบรรลุข้อตกลงระหว่าง ตัวของ Republican กับ Democrat เนี่ยตอนนี้เรื่องนี้มันก็เลยล่าช้าพอมันล่าช้าสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าอีกประมาณแค่ห้าสิบวันจะเข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วนะครับแล้วก็ในเมื่อเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าสสจะต้องไปอยู่ในพื้นที่อ่ะนะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าภายในเดือนนี้นะครับ ยังไม่สามารถที่จะได้ข้อสรุปในเรื่องของตัว ระหว่าง Democrat กับ Republican เกี่ยวกับเรื่องแผนนี้นะครับแผนในการที่จะช่วยเหลือโควิดเพิ่มเติมเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นความช่วยเหลือตรงนี้จนกระทั่งหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีเพราะว่าพอเดือนหน้าเนี่ย ตุลาคมทุกคนไม่อยู่พื้นที่ทุกคนจะไม่อยู่ในในเมืองหลวงแล้วนะทุกคนต้องลงพื้นที่เลยนะต้องไปช่วยผู้สมัครต้องไปช่วยคุณทรัมป์ต้องไปช่วยช่วยคุณโจไบเดนในการหาเสียงในแต่ละพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าความเสี่ยงในเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่มันอาจจะชะลอลงหรือมันอาจจะขาดแรงส่งจากฝั่งสหรัฐเนี่ยมันจะถูกหยิบมาคิดถึงหรือหยิบหยิบมาพูดถึงได้นะครับดังนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราคงต้องติดตามครับดังนั้น ภาพใหญ่ๆในสัปดาห์นี้กลางสัปดาห์เป็นเรื่องของ เฟดว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าปลายสัปดาห์ พวกออปชันต่างๆของ NYMEX ก็ดีของตัว ตลาดซื้อขายล่วงหน้าของอเมริกาก็ดีก็จะถึงกำหนดที่มันจะต้อง settlement นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่ามันจะมีความผันผวนอย่างไรบ้างนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าการที่หลายๆคนเองหรือบางบริษัทมีการซื้อ call option เยอะๆผลักให้ตลาดขึ้นไปไกลๆหรือว่าตอนณปัจจุบันเนี่ยในบางตัวอย่างเช่นน้ำมันเองปัจจุบันเนี่ย short option ในฝั่งทาง put เนี่ยก็ถือว่าขึ้นไปเยอะจนถึงระดับก่อนหน้าที่จะเป็นสถานการณ์โควิดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นตัวที่ limit upside ในตัวของทางด้าน ตลาด น้ำมันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นหลายๆตัวตัวนี้ครับก็จะทำให้ตลาดมีโอกาสที่จะเกิดความผันผวนมากขึ้นนะครับ มาดูปัจจัยเฉพาะตัวในบ้านเราบ้างนะครับ เอ่อในบ้านเรานะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าใน เอ่อเมื่อวานครับทางด้านของตัว ซี พี เอฟ เองก็มีการ ชี้แจงก็มีการแจ้งข่าวตลาดนะครับว่ามีการเข้าเอ่อทำธุรกรรมซื้อธุรกิจ สุกรใน ทาง จีนนะครับก็ทำให้ตัว ซี พี เอฟ เนี่ยจะกลายเป็นผู้ผลิตสุกรหมายเลขสี่ของจีนเลยซึ่งตลาดของจีนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการบริโภคค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาก็เจอสถานการณ์ในเรื่องของตัวพวกไข้หวัดแอฟริกันไปก็ทำให้ราคาเนื้อหมูสูงนะตอนนี้การที่การที่ ซี พี เอฟ เองใช้บริษัทย่อย ซี ที ไอ นะครับไปซื้อธุรกิจหมูในจีนซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวโยงกันก็คือเป็นของทางด้าน ของทางด้านเครือ ซี พี ในทางอ้อมเหมือนกันนะเป็นตัวเจียไตอีกตัวหนึ่งนะครับเอ่อทางทีเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรดีลเนี้ยมันน่าจะเป็น value accretive deal นะหรือทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มในการเข้า take over ด้วยเหตุผลหลักๆ สองสาม อย่างก็คือ หนึ่ง ดีลนี้ใหญ่มาก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านนะครับแล้วก็ทำให้ ซี พี เอฟ ขึ้นมาเป็น ผู้ประกอบการหมายเลขสี่เลยในเรื่องหมูที่ที่นั้นอันที่สองก็คือว่า ถึงแม้ว่าจะมีการลดสัดส่วนการถือหุ้นเพราะว่าตอนแรกใช้วิธีการแลกหุ้นในการที่จะเข้าซื้อก็คือมันทำให้หนึ่งไม่ต้องใช้เงินสดไม่ต้องเพิ่มทุนนะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้เงินสดแต่ต้องเพิ่มทุน โดยเพิ่มทุนเป็นหุ้นแล้วเอาหุ้นตัวนั้นเนี่ยครับไปแลกกับทางด้านของตัวธุรกิจนี้มาซึ่งก็ทำให้ส่วนในการถือหุ้นของ ซี พี ของตัว ซี พี เอฟ ในธุรกิจเนี้ยมันลดลงไปเหลือประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่แรกอะธุรกิจมันใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเนี่ย ข้อดีก็คืออะไรปกติแล้วบางทีคนก็จะกลัวเครือ ซี พี เพราะว่าเฮ้ยไปเทคโอเวอร์เสร็จปุ๊บนี่บางทีงบมันเลวร้ายไปเลยหรือเปล่านะแต่ว่าในเที่ยวนี้ถ้าใครไปอ่านที่เขาส่งแจ้งตลาดมาดีก็จะเห็นว่ามันมีการการันตีผลประกอบการอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า ถ้าซื้อมาแล้วภายในช่วงผมจำไม่ได้ว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยนะครับ เอ่อผลประกอบการห้ามดีหรือชั่วเกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าของเดิมเป็นเท่าไหร่อ่ะนะห้ามเลวกว่านั้น ดีกว่านั้นได้นะแต่ห้ามเลวกว่านั้นที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปลว่าอย่างน้อยๆสุดมัน limit downside ของการ take over นะที่ทำให้ผลประกอบการมันไม่น่าจะไปเจอถ่วงหรือแย่ซึ่งจะทำให้อีกคู่สัญญาอีกฝั่งอาจจะต้องมีการชดเชยบางอย่างเข้ามาให้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นผลดีที่ประมาณว่าเอ้ยอย่างน้อยสุด take แล้วเนี่ยมันน่าจะไม่มาถ่วงตัวแม่นะอันที่สามที่คนยังไม่ค่อยพูดกันก็คือเรื่องของตัวการที่การ take over ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะช่วย de-leveraging ให้กับทางด้านของตัว ซี พี เอฟ ด้วยเพราะว่า ถ้าดูแล้วเนี่ย ตอนปี หกสิบสอง สิ้นปีนะครับ ดี อี ของตัว ซี ที ไอ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัว ซี พี เอฟ ต้องคอนโซลตัวนี้เข้ามาเต็มที่ ดี อี อยู่ที่ประมาณแถว สองจุด สี่ กว่าๆมั้ง สอง จุด เอ้ย สองจุดเจ็ด เดี๋ยวนะ เราหารเลยก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่าหนึ่งสามศูนย์ห้า หาร ห้าสี่หกนะอ่ะ สองจุดสี่ ซี ที ไอ เนี่ยที่เขาถือเนี่ย มีตัวของ ดี อี ประมาณ สองจุดสี่ แต่ว่าหลังจากเพิ่มทุนแล้วก็ คอนโซลตัวของทางด้านเจียไต เอ่อ Animal Husbandry Investment เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ ดี อี เนี่ยลงไปเหลือประมาณแถว หนึ่งจุดสี่ กว่าๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ดี อี ลดลงนะ ดังนั้นตัว ซี พี เอฟ ซึ่งเคยคอนโซลตัวนี้เนี่ย พอปัจจุบันพอต่อไปในอนาคตก็คือมันจะไม่ต้องคอนโซลไง เพราะว่ามันถือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับก็จะทำให้เกิดการ deleverage ในตัวงบการเงินของตัว ซี พี เอฟ ด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับก็ต้องถือว่ามันก็จะช่วยทำให้เออความกังวลที่ ดี อี มันสูง หรือว่ามีจากบริษัทลูกเนี่ยมันน้อยลงไปในขณะที่การันตีว่าผลประกอบการมันจะได้เข้ามาไม่ค่อยต่างไปกว่าเดิม แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นรายได้ อาจจะไม่ได้เห็นกำไรขั้นต้น เพราะมันจะรับรู้เป็นกำไรจากส่วนได้เสียจาก Equity แต่ว่าก็เป็นการการันตีว่ามันจะไม่น้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญจากระดับที่มันเคยเป็นอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าดีลเนี้ยมันจะช่วยถูกถูก synthesize มาค่อนข้างดี และถูกออกแบบมาในเชิงที่น่าจะเป็นบวกต่อตัว ซี พี เอฟ เนี่ยมากกว่าที่จะเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจในดีลนี้นะครับ เราชอบ ซี พี เอฟ อยู่แล้ว แล้วก็ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา แล้วก็มองว่าในโซนแถว ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาท เป็นโซนซื้อที่น่าสนใจนะครับ ก็การมีดีลตรงนี้เราก็คิดว่ามันก็ส่งผลในเชิงที่เป็นบวกต่อทางด้านของตัวบริษัทเนี่ยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลองติดตามแล้วก็ลองดูภาพของทางด้าน ธุรกิจนะครับ แล้วก็ลองติดตามในแต่ละที่กันว่าอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่เราคิดว่าตรงนี้ก็เป็นดีลที่ภาพใหญ่ยังไม่ได้เปลี่ยนจากที่เรามอง แล้วก็ยังคงเดินไปตามเส้นทางที่เราคิดกันอยู่นะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่อง ซี อาร์ ซี กับ ซี โอ แอล นะครับ ก็ ซี อาร์ ซี บางคนก็จะลือๆกันอยู่ว่าเอ๊ะมันมีข่าวมันจะมีข่าวดีอะไรนะครับ ก็ลือๆกันมา สองสาม สัปดาห์ที่แล้ว ว่าเอ๊ะมันจะมีบางคนก็จะเริ่มมีถามไถ่กันว่ามันจะมีข่าวดีอะไรนะ ก็ เฉลยออกมาแล้วก็คือการที่ ซี อาร์ ซี เนี่ยเข้าไปซื้อหุ้น Take over หุ้น ซี โอ แอล ซี โอ แอล เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดนะครับ เอ่อ เป็นเดิมก็คือ Office Mate แล้วก็ Office Mate เองก็เข้ามาอยู่ภายใต้ Umbrella ของเครือ Central นะครับ แต่ว่าก็ยังมีการถือหุ้นใหญ่เนี่ย โดยทางด้านของมีการถือหุ้นใหญ่โดยบริษัทย่อยในกลุ่มกลุ่ม Central แต่ว่ามันก็จะมีการถือหุ้นของอดีตผู้บริหารนะครับ ก็คือคุณวรวุฒิอุ่นใจเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าใครติดตามการเมืองมาตลอดก็จะเห็นว่าเออคุณวรวุฒิอุ่นใจเนี่ยแก step down ลงมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะไปทำงานการเมืองไปทำการเมืองภายใต้พรรคกล้านะครับ กับทางด้านคุณกรณ์จาติกวณิชเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้คุณ วรวุฒิอุ่นใจเองก็จะอยู่ในฐานะผู้ถือหุ้นธรรมดา ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเข้าสู่การเมืองเนี่ยการเตรียมตัวที่ดีก็คือการทำยังไงให้ไม่กลายเป็นผู้ถือหุ้นในจังหวะที่เกิดทำงานการเมืองแล้ว เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณวรวุฒิอุ่นใจเองก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะไปตั้ง Blind Trust นะครับในการที่จะเอ่อทำในการที่จะ บริหารธุรกิจนี้แทนก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะล้างมือสวยๆเลยก็คือในอดีตเนี่ยเซ็นทรัลอาจจะอยากซื้อหมดอยู่แล้วนะ แต่ว่าคุณวรวุฒิเองก็อาจจะไม่อยากขายหมดนะ แต่ว่าพอมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งตัดสินใจไปทำงานการเมืองเนี่ย การเคลียร์ structure ตรงนี้แล้วก็การเคลียร์ ตรงนี้ให้ทางด้านของ Central รับไปทั้งหมดเลย หรือว่าคอนโซลทั้งหมดเลย ซึ่งก็น่าจะดีกับ Central เองด้วย เพราะว่า ซี อาร์ ซี เองเนี่ยจริงๆแล้วจุดแข็งในเชิงของตัวออนไลน์เองยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก เมื่อเทียบกับทางด้าน Office Mate ซึ่งในส่วนของการออนไลน์แล้วก็ตัวทางด้านโลจิสติกของตัว Office Mate เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วนะครับ ซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะมีการปิดเมือง ในฝั่งขาของทางด้าน store มันมีปิดแล้วมีผลกระทบก็จริง แต่ว่าในฝั่งขาออนไลน์เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดี เพราะฉะนั้นการ merge ตัวของทางด้าน ซี โอ แอล เข้ามาใน Umbrella ของ C ของ ซี อาร์ ซี เนี่ยมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่เป็น value accretive ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูดู ซี อาร์ ซี ว่า พี อี มันอยู่ระดับประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปลายปลายสามสิบ เท่าเนี่ย กับตัวทางด้าน ซี โอ แอล เราก็จะพบว่า ซี โอ แอล ก็ดูค่อนข้างจะน่าสนใจ เพราะว่า ซี โอ แอล เองเนี่ย ถ้าเราไปดูผลประกอบการที่เป็นปกติก่อนหน้าที่มันจะเจอโควิดเนี่ย จริงๆแล้วราคามันไม่ควรจะลงมาถึง สิบสอง สิบสาม บาทด้วยซ้ำนะในช่วงที่ผ่านมา มันตรงนั้นเนี่ยเป็น พี อี ประมาณแถวเรียกว่า สิบ เท่า สิบสอง เท่าเลยประมาณกำไรบาทหนึ่งต่อหุ้นได้ เพราะฉะนั้นการซื้อราคาตรงนี้อาจจะแพงในช่วงสั้นนะ เพราะว่ากำไรมันลดลงไปต่ำกว่า หนึ่ง บาท แต่ถ้ามองกลับมาสู่ปกติเนี่ยกำไรระดับประมาณ หนึ่ง บาท หนึ่ง บาทต้นๆ มันคาดหวังได้ก็แปลว่าดีลนี้ซื้อที่ประมาณ normalized พี อี ที่ประมาณ สิบเก้า เท่า compare กับ ซี อาร์ ซี ซึ่ง พี อี ประมาณแถว ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ เท่า ก็แปลว่าการซื้อตัวที่มัน พี อี ต่ำกว่า เอากำไรมาแล้วก็ boost ด้วย valuation ของตัว ซี อาร์ ซี ซึ่ง trading ในระดับที่มี premium มากกว่าเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในดีลซึ่งมันเป็นดีลที่มันสร้าง value ให้กับทางด้านของ ซี อาร์ ซี เองนะครับ เพราะวันนี้ก็ในภาพของกลยุทธ์การลงทุนรายตัวที่เราเลือกก็เลือก ซี พี เอฟ ครับ จากดีลของการเข้าซื้อธุรกิจสุกรในจีน แล้วก็ตัวของทางด้าน ซี อาร์ ซี เองจากปัจจัยบวกในเรื่องนี้ ซี อาร์ ซี เองก็ยังมีการเข้าคำนวณฟุตซี่นะครับในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นตัวของแบมครับที่ เราก็มองว่าในโซนแถว ยี่สิบเอ็ด บาทที่สปายกลางๆเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็ น่าที่จะมีโอกาสเนี่ย ไปได้ไกลหรือว่าดีกว่าในระดับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้มาคุยประเด็นก็จะเป็นเรื่องนี้จะเห็นว่ามันก็จะเป็นประเด็นหุ้นรายตัว ซึ่งไม่ได้เป็นภาพรวมของตลาดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าบรรยากาศของการลงทุนโดยรวมเนี่ยมันมาสู่ การเก็งกำไรโดยการมองภาพของเอ่อรายตัวมากกว่าที่จะเป็นการมองในเรื่องของตัวทิศทางภาพรวมของตลาดนะครับ ก็ downside ที่เราคุยกันก็คือ หนึ่งสองห้าห้าถึงหนึ่งสองหกเก้า ก็เริ่มเข้าใกล้ตัวนั้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า จะไม่ถึงก็ได้ เพราะว่า ตัวของสภาพคล่องในระบบมันสูง แต่ว่าถ้ามาดู pattern ของตลาดหุ้นไทย ซึ่งชอบใช้จังหวะความผันผวนที่เกิดขึ้นจาก volatility ในการที่จะซัดให้ทุกคนยอมทิ้งไพ่หรือว่ายอมหมอบเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำเผื่อใจไว้นิดหนึ่งว่าโอกาสที่เราจะเห็น volatility ที่มาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ หรือจะเป็นปัจจัยภายนอก จะเป็นปัจจัยภายในเนี่ย แล้วทำให้ตลาดลงแรงๆไปในโซนที่ทะลุ หนึ่งสอง กลางๆ ที่หลายๆคนมองไปแถว หนึ่งพันสองร้อย ต้นๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ อาจจะประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ย โอกาสมีต้องคว้า เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนมีสภาพคล่องกันอยู่ระดับหนึ่งนะครับ หรือถ้ามีเงินสดกันอยู่ตอนนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือไว้สักนิดหนึ่ง กั้นใจนิดหนึ่ง แล้วก็เผื่อมีจังหวะโอกาสตรงนั้น คืออย่างน้อยสุดเนี่ย เรามองว่าตลาดตรงนี้ต่อให้ไม่ลงก็ขึ้นไม่แรง นะ แต่ว่าถ้าสมมติมันลงแรงๆตรงนั้นเนี่ย opportunity ตรงนั้นมันจะทำให้เรา weight down ต้นทุนได้อย่างมีนัยสำคัญ และทำให้เราอยู่ในจุดที่มันค่อนข้างจะ มี advantage ในการที่จะเล่นกับตลาดในรอบต่อไปนะครับ ดังนั้นก็ยังคงมุมมองนะครับว่าอย่างน้อยสุดควรจะมีเงินสดในมือประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อความผันผวนตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็ในจังหวะตรงนี้ซึ่งตลาดเองก็ยังไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะทำให้ใครทำอะไรอะไรแบบนั้นได้เนี่ย เน้นการเก็งกำไรรายตัว แต่เน้นในหุ้นกลุ่มที่มีพื้นฐานดี แล้วก็มี valuation ที่มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็น่าจะค่อนข้างครบสำหรับวันนี้นะครับ ก็ พบกันใหม่กับ UTrade Morning Call ได้ทุกเช้านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอาจจะต้องลาไปก่อน เพราะว่าจะมีรายการช่วงเช้าอีกรายการหนึ่งนะครับ ก็ ปัจจัยที่เป็นบวกก็คืออย่างน้อยสุดต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิเมื่อวาน แล้วก็ตลาดเองมีวอลุ่มที่เบาบางลง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นการฟื้นตัวช่วงสั้นก็ได้นะครับ แต่การฟื้นตัวช่วงสั้นตรงนี้แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ประเด็นอื่นๆ ตึงๆ ก็จะยังไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ โอเคครับ ก็ พบกันใหม่กับ UTrade Morning Call ทุกเช้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ